พี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่เราไปโรงพัก
อ่าค่ะ
มันมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น เออ
คือต้องบอกว่าเป็นเหมือนเขาเรียกว่าจะบอกเป็นเกรียนคีย์บอร์ดก็ได้ค่ะ ก็คือ อารมณ์เหมือนแอคปั่นอะไรอย่างเงี้ยเขามาคอยแบบป่วนตลอด คือถ้าจะกุเรื่องหรือจะอะไรก็แล้วแต่เราเราไม่ได้สนใจแต่นี่คือไปป่วนในงานเวลาเราไปไลฟ์ก็ไปป่วนในไลฟ์ที่เราทำงาน ไปป่วนในไลฟ์ที่บอสกำลังแบบไลฟ์อยู่มาป่วนในไลฟ์เรารู้สึกว่า ทนไม่ไหวแล้ว แล้วก็สองปีนี่คือยอมโดนแบบอ่ะจะถจะด่าอะไรจะว่าอะไรจะอะไรคือยอมหมดเลย คือไม่ได้ออกมาตอบโต้อะไร แล้วก็รู้สึกว่ามันเกินพอแล้ว เพราะว่าบางบางบางคำพูดคือมันมันแรงมากๆ จนพี่ตำรวจยังแบบอุ้ยขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเออจัดช่วยจัดช่วยจัดการให้หน่อยนะคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่ารวบรวมหลักฐานทั้งหมด แล้วก็ยื่นให้กับทางตำรวจ ก็ไปสอบปากคำหมายถึงว่าสอบสวนปากคำตัวเอง แล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปที่ตำรวจไซเบอร์ให้เขาเจาะ ไอ พี ค่ะ ซึ่ง
คือเขาเป็น anti-fan เขาเป็น
จริงๆคำพูด
anti-fan ที่ตามเรามาสองปีแบบว่าตามโกรธเราเหรอ
มีทั้งเพิ่งมีแล้วก็มีนานแล้ว แต่ไอ้ที่นานแล้วเนี่ยคือมันเกินสามเดือนไม่สามารถเอาเรื่องได้ ก็เลยเอาเรื่องเฉพาะคนที่แบบเพิ่งทำ เพิ่งแบบเพิ่งทำ
ไม่งั้นพี่ถามได้คำพูดที่เขามาเมนด้านมันมันเกี่ยว
เออที่ตำรวจบอกว่าแรงมันแรง
มันเกี่ยวกับอะไรอ่ะเออมันเกี่ยวกับอะไรที่แบบว่ามาป่วน ที่ออกอากาศได้ไหม
อาทิ
ด่าพ่อด่าแม่
ยังไงไหม
มีมีมีบอกว่าแบบออกพูดได้ไหม
อ่ะอ่ะ
อ่า
พ่อแม่เลี้ยงดูมายังไงให้แบบลูกแรดล่านขนาดนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ
อ๋อ
โห ก็เถียงไม่ได้นะ แต่
จี๊ดเลยใช่ไหมกับเป็นงานน้องที่แบบ
คือรู้สึกว่าอ่ะด่าเราเราไม่ว่า แต่คือแบบเฮ้ยพ่อแม่เลี้ยงเรามาคือเลี้ยงเรามาดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำอ่ะคือเราทำตัวเองไหมไม่ใช่ไม่ใช่พ่อแม่มาเกี่ยวอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบก็เลยไม่โอเค แล้วก็ในอีกหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยรอ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเจอตัวปุ๊บเดี๋ยวจะให้ดูว่าที่เขาพิมพ์อ่ะมีอะไรบ้าง
อ่าจริงๆ
มีกี่คน
ว่ามันแรงขนาดไหน
มันเป็นคนเดิมๆป่ะหรือว่ายังไง
กี่ลายกี่ลายเออ
ตอนแรกห้าลายแล้วก็วันที่ไปสอนอปุ๊บ ได้ไปอีกหนึ่งลาย
เป็นหกตอนนี้
หกลายใช่หกลาย ใช่ค่ะใช่
แต่มีตัวจี๊ดอยู่
โหจี๊ดสองคนแต่ว่าพอไปสอนอก็ปิดแอคเขาไปเลยก็เลยแบบเอ้าปิดทำไมอ่ะทำไมไม่ด่าต่ออ่ะใช
เอาแสดง่ว่าเราก็จำได้ว่ามันเป็นคนเดิมๆเราอยากรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงแอนตี้เราขนาดนี้
เขาคงมีความสุขกับการไม่ไม่ชอบหนูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่คือหนูก็คือไม่ได้ไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะว่ามีคนชอบแล้วก็มีคนไม่ชอบเป็นปกติในในวงการแล้วก็แบบต่อให้ไม่อยู่ในวงการมันก็เป็นปกติของมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยแต่หนูแค่ไม่ไม่โอเคกับทั้งคำพูดแล้วก็บางทีกับการละลานไปถึงเรื่องงานของเราอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการกุข่าวกุเรื่องออกมาให้คนแบบเฮ้ยเชื่อเชื่อเชื่อแล้วก็แบบเอามาด่าเราทั้งที่แบบมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วทำไมอะไร
อันนี้คือเราเอาเรื่องแน่ๆเลยไม่แบบไม่รับกระเช้าไม่ไกล่เกลี่ย
แล้วทำไมตอนนี้ทำไมอยู่ดีถึงแบบว่าต้องถึงโรงพักแล้วเพราะปกติเขาด่ามาตั้งแต่สองปีแล้วทำไมตลอดถึง
คือมันต้องมีสักเคสอะค่ะ ไม่งั้นหนูก็คงจะต้องโดนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แต่ต่อให้มีเคสนี้ออกมาก็ยังคงโดนแต่อย่างน้อยมันคงแบบบรรเทาลงเพลาลงบ้าง แล้วก็ทำให้หลายๆคนเขาที่กำลังจะพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยคิดได้บ้างว่าเอ้ยถ้าทำไปผลมันจะเป็นแบบที่เคยเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นกับเขา ซึ่งก็มีมีหลาย account ค่ะที่มีแบบว่าทักมาบอกว่าเออหนูขอโทษนะคะหนูอายุสิบหกอย่าเอาเรื่องหนูเลยแบบ ยังเรียนอยู่เลยพ่อแม่ต้องเสียใจเราก็เลยแบบว่าอ้าวเราเราเราทำทำไม
อ่า
แล้วทำทำไมเขาบอกว่าก็หนูเห็นแบบหลายๆคนหลายๆ account เขาเขาสงสัยหนูก็เลยอยากรู้หนูว่าสงสัยก็โทรมาถาม <laughs> สงสัยก็มาถาม
สงสัยก็ถามดีๆได้
ใช่แต่นี่คือแบบไปแบบว่าโอ้โหไปลง TikTok ไปแบบว่าโยงนู่นนี่นั่นจนแบบอืมปวดหัวก็เลยแบบสักสักเคสเถอะอะไรอย่างเงี้ย
และที่พกไปหนีไปนี่ยังตามได้อยู่
เอ่อถ้าเจาะ ไอ พี อะตามได้ค่ะเพราะว่า
อ่ะ
account มันยังคงอยู่แต่มันแค่ล็อกล็อก account เฉย
แต่หลายคนมองว่าการตามหา account ไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่าพ่อเราสามารถทำได้
ใช่ บอสทำได้บอส
ๆก็รอรอ
พ่อว่าไงพ่อว่าไงว่าเอายังไงกับเคสนี้เคสอย่างเงี้ย
ทำได้
คือณตอนนี้ค่ะเป็นในสิทธิ์ของหนูที่ปกป้องตัวเองแต่ว่าถ้ามันดำเนินการไปถึงแบบขึ้นทรงขึ้นศาลอะไรเงี้ยก็ต้องคุยกับทางป๊าป๊าอีกทีว่าจะยังไงแต่คือเรามั่นใจว่ายังไงเราก็ถูกอยู่แล้ว
ในการที่เขาโพสต์คำติดลบอะไรเงี้ยมันกระทบกับเรื่องหน้าที่การงานยังไงบ้าง
มันกระทบกับจิตใจมากกว่าค่ะด้วยความที่ว่าพอเราพอเราดิ่งอยู่แล้วเนี่ยในเรื่องของการเป็นแบบหลายๆโรคที่มันเกิดขึ้นปุ๊บ พอมีเรื่องดราม่าก็ยิ่งดิ่งลงไปอีกพอมีคนมาด่าหรือมาเห็นมันก็ยิ่งแบบ โหมันคือแบบตึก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 อย่างเงี้ยลงไปเลยเราก็เลยแบบไม่ไหวแล้วโว้ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแบบสักทีเถอะอะไรก็เลยแบบว่าโอเคคุยกันว่าจะเอายังไงดีขอปกป้องตัวเองบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
เรียกไปกี่เท่าไหร่ครับเป็นจำนวนเงินเพราะเมื่อกี้ถ้าเราบอกไม่เอากระเช้าไม่รับคำขอโทษ
เอ่อตามกฎหมายอะค่ะจำคุกหนึ่งปีปรับไม่เกินสองแสนบาทต่อคน
ก็คือให้โทษสูงสุด
ถ้าถ้าถ้าถึงขึ้นศาลใช่ค่ะก็สองแสนคนห้าคนหกคนก็ได้ล้านกว่าบาทปลูกบ้านได้เยอะเยอะอยู่
ก็คือตามกฎหมาย แล้วตอนนี้เขายื่นเรื่องไปถึงไหนแล้วอะ ตอนนี้เขายื่นเรื่องไปถึงไหนแล้วชาล็อตที่ทางเจ้าหน้าที่บอกกับหนูอัปเดตมาล่าสุด
เอ่อเจาะ ไซไซเบอร์ค่ะกำลังเจาะ ไอ พี ให้อยู่ค่ะ
แล้วในแง่ของเด็กสิบหกเรายังไงอะที่เขาขอโทษอ่ะ
ก็ปล่อยปล่อย
ให้อภัยไปได้
ให้อภัย
แต่ว่าคนที่
ซึ่งไม่ได้อยู่ในหกคนนี้
ไม่ค่ะไม่คือขอขอโทษก่อน
แล้วหลัง แล้วถ้าหลังจากข่าวนี้ออกไปแล้วเขาทักมาขอโทษไม่เอาแล้ว
หนูหนูก็ปิดหนูก็ปิดไดเรกหนูเหมือนกัน
หนูหมายไว้แล้วว่าแอคไหนหนูหมาย
อ๋อแสดงว่าแสดงว่าคนนี้คือตัวจี๊ดจริงๆ
ใช่
ที่เรารวบรวมหลักฐานมาแบบนักสุดแล้ว
มานานแล้ว
ใช่จริงๆอ่ะมี account หลาย account มากที่หนูอ่ะเจอทั้งตัวแบบหมายถึงว่าหมายถึงว่าเจอเป็นรูปหน้าบุคคลรู้ชื่อรู้ทุกอย่างแต่หนูไม่ตามเพราะหนูรู้สึกว่าโอเคแค่ได้เห็นก็ก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็อย่ามาละลานหรือว่าอย่ามาแบบเอ้ยถ้าไม่ชอบก็ต่างคนต่างอยู่สิอะไรเออเราเราก็แบบไม่ได้ทำอะไรให้นะ
อ่า
แสดงว่าหกคนนี้เขาไม่หยุดใช่ไหม
ไม่หยุดค่ะใช่ ก่อนดราม่ามีดราม่าก็ไม่หยุดจนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยแทนแบบเหนื่อยแทนหลายๆคนที่ต้องมาเห็นเวลาเราทำงานแบบก็จะพิมพ์ปั่นพิมพ์ป่วนแบบ
ออก มาปกป้องแทนเราด้วย
ใช่ เราก็เลยแบบว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้ว <laughs> คือทนไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากเจอนะเราก็อยากถามว่าแบบ เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ทำไม
ก็คือเกลียดอะไรฉัน
เขย่าตัวหน่อย
เป็นอะไรพูดสิอ่ะไหนมานั่งพูดกันหน่อยเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เราเป็นนางเอกนะ
ถ้าหลังไปก็จะทุบ
คือก็ไม่ถึงขนาดทำร้ายร่างกายหรอกแต่ว่าแค่แบบเป็นอะไร
เป็นอะไร
อะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจเข้าใจ feel
น้ำเสียงนี้ใช่ไหมเป็นอะไร
เออ แบบ ถ้าสมมติได้เจอก็จะแบบว่าไม่ทราบว่าเกลียดอะไรหนูมากไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะรู้ไงเหตุผลคนเราทำอะไรมันต้องมีเหตุผล
ด่าเรามาตั้งสองปีเนาะอยาก
อืมสองปีนี่ก็ถือว่าเป็นแฟนคลับอยู่นะถ้าจะตามขนาดนี้เป็นแฟนคลับไหมอะรักรัก
ตามติดชีวิตหนู
กลับใจมารักฉันนะเออก็อย่า
เออ ถ้าเขากลับใจมารักเราหนูจะใจอ่อนไหม
<laughs> จริงๆหนูจริงๆหนูเป็นคนใจอ่อนพี่แต่ว่า ไม่เอาอ่ะหนูหนู <laughs> ไม่ไม่ได้แล้วอ่ะหนูกลัวด้วยอะไรเงี้ยกลัวแบบว่าถ้าไม่ถ้าเราใจอ่อนเดี๋ยวก็มีอีกเอ้ยด่าไปเถอะเขาก็ใจอ่อนอะไรเงี้ย
ก็คือเอาบทอันนี้เป็นบทเรียนให้กับ
ใช่ใช่แล้วก็มีได้ได้ปรึกษากับพี่ๆในวงการบันเทิงหลายคนเขาก็บอกว่าสิ่งที่ทำอ่ะก็ก็ถูกแล้วปกป้องตัวเองบ้างเพราะบางสิ่งบางอย่างอ่ะคนเราเขาไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เราจะพูดหรือว่าบางทีเราไม่มีสิทธิ์หรือไม่มีโอกาสที่จะได้ออกมาพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันกลายเป็นว่าพอคนไปกุให้มันแบบใหญ่โตปุ๊บอ้าวอยู่เฉยๆแล้วก็เป็นข่าวเลย
ติด
อะไรบินพันอ่ะใช
เออ
แต่ว่านะวันนี้ก็คือมันมีภูมิคุ้มกันแล้ว
่ ระดับหนึ่งค่ะก็ต้องอยู่ให้ได้แล้วก็รับให้ได้แล้วก็ยอมรับแล้วก็เดินต่อเดินหน้าต่อไปค่ะ